สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีรายงานข่าวว่าบริษัทก๊าซพรอมซึ่งรัฐวิสาหกิจของรัสเซียและเป็นผู้ผลิตและส่งออกก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของโลกได้ออกแถลงการเกี่ยวกับการระงับส่งก๊าซธรรมชาติผ่านท่อส่งก๊าซเติร์กสตรีมระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เนื่องจากถึงกำหนดซ่อมบำรุงประจำปีโดยทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเห็นพ้องและรับทราบเรื่องดังกล่าวล่วงหน้านานระยะหนึ่งแล้ว ท่อส่งก๊าซเติร์กสตรีมมีความยาวประมาณ เก้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรเชื่อมระหว่างรัสเซียกับตุรกีโดยลอดผ่านใต้ทะเลดำและเปิดใช้งานเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดระหว่างก๊าซพรอมกับหลายประเทศในยุโรปซึ่งปัจจุบันนั้นคงรับก๊าซจากรัสเซียผ่านท่อนอร์ดสตรีมวันกระนั้นเยอรมนีนั้นก็แสดงความไม่พอใจก่อนหน้านี้ต่อการที่ได้รับก๊าซปริมาณเพียง หกสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่งคิดเป็นเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับปกติซึ่งปกติแล้วเนี่ยครับท่อนอร์ดสตรีมนั้นจะส่งก๊าซให้กับเยอรมนีนั้นเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันแต่ว่าปัจจุบันนั้นส่งได้แค่ หกสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ กระทรวงพลังงานของเยอรมนีขอความร่วมมือประชาชนเพิ่มการประหยัดพลังงาน แล้วก็วิจารณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเรื่องการเมืองอย่างชัดเจนมากกว่าปัญหาทางเทคนิคปัจจุบันท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมวันเป็นหนึ่งในสองเส้นทางส่งก๊าซสายสำคัญและเก่าแก่ระหว่างรัสเซียกับยุโรปลอดผ่านใต้ทะเลดำมายังภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเยอรมนี อย่างไรก็ดีเนี่ยครับทางด้านอเล็กซี่มิลเลอร์ประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของก๊าซพรอมก็กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเป็นผลจากที่บริษัทซีเมนต์ไม่สามารถซ่อมแซมระบบคอมเพรสเซอร์ที่สถานีพอโตวายา ได้ทันตามกำหนดซึ่งเป็นนัยยะเนี่ยนะครับว่ามันเกี่ยวกับมาตรการการคว่ำบาตรของยุโรปที่มีต่อรัสเซียแล้วก็ทางด้านอเล็กซี่มิลเลอร์นั้นเนี่ยครับได้ตอบกลับไปทางด้าน อิตาลีและก็เยอรมนีเนี่ยครับว่ามันก็คือกฎใครกฎกฎของมันนะครับคำว่ากฎใครกฎของมันนั่นก็คือว่า คือทางด้านเยอรมนีและก็อิตาลีนั้นออกมาโวยวายเนี่ยครับแต่ว่าทางก๊าซพรอมก็บอกว่ากฎใครกฎมันก็คือหมายความว่านี่เป็นกฎของทางด้านก๊าซพรอมที่จะดำเนินการเพราะว่าก๊าซพรอมนั้นเป็นผู้จำหน่ายก๊าซเนี่ยให้กับชาติสมาชิกสหภาพยุโรปแล้วก็นี่แหละครับ นอกจากท่อนอร์ดสตรีมวันแล้วตอนนี้ท่อเติร์กสตรีมซึ่งเป็นท่อที่สำคัญอีกท่อหนึ่งนั้นเนี่ยครับตอนนี้จะหยุดการจ่ายก๊าซเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันนั่นก็หมายความว่ายุโรปเองก็จะขาดแคลนพลังงานเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะส่งผลกระทบเนี่ยครับต่อ หลายประเทศในยุโรปก็รอดูนะครับว่าความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยจะสร้างความไม่พอใจให้กับประเทศต่างๆเนี่ยในยุโรปมากยิ่งขึ้นหรือไม่แล้วก็สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในยุโรปนั้นเนี่ยจะมากน้อยขนาดไหนครับ